ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมนะ Petja นะครับ วันนี้แล้วครับ เราก็จะมาเล่นเกม Pixel Gun กันนะครับ แล้ววันนี้ครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ คลิปอาจจะช้านิดนึงนะครับ คอมเมนต์บอกได้นะครับ ว่าอยากจะได้เกมอะไร อยากให้ผมโหลดเกมอะไร ผมเอาให้ได้นะครับ ก็สำหรับ Pixel Gun นะครับ มีของเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะให้ดูทีละอย่างนะครับ <coughs> ตอนนี้ผมไม่สบายแล้วครับ ก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อย เพราะติดเรียนด้วยไง เดี๋ยวมันต้องไปเรียน ไม่ใช่แบบปิดเทอม โอ้โห ดีใจกิ๊กกักกิ๊กกัก รอกันไปนะครับ นี่ครับ มาแล้ว เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อน เดี๋ยวผมจะพาดูทีละตัวเลย ค้าง ผมก็จะได้เป็นสัตว์นะครับ มีแมว มีหมา มีค้างคาว มีจิ้งจอก แล้วก็มีเพนกวิน มีงู มีอินทรี มีกวาง แล้วก็มีหมี แล้วก็มี T-Rex นะครับ ที่ Attack 5 เลือด 16 นะครับ วันนี้ก็เพิ่งเปิดเกมมาใหม่ๆเลยครับ โอ้โห ได้สีม่วงอีกอะ เปิดสดๆเลย อิจิอิจิโอ้โห อะไรเนี่ย มาทำไม ก็ไปเล่นเลยดี อาจจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่านี่ครับผมได้ เขาเรียกว่าอะไร เป็นกระทาเนาะ เป็นกระทาที่ผมไปสุ่มนะครับ ครั้งเดียวนี่คุ้มมากครับ ครั้งเดียวนี่ได้มาเลย เล่น Battle Now กัน ต้องการถ้วยรางวัลนะ ถึงจะไป ไม่ต้องถ้วยรางวัลนะ ต้องการเลเวลมากกว่า ทีมเนี่ย เวลาเล่นผมก็จะไม่ได้พูดนะครับ ขอโทษกันด้วย เหมือนผมตัดคลิปอย่างนั้นแหละ ไปเลยนะครับ ผมจะไม่เริ่มพูดนะครับ เพราะใช้สมาธินะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมได้ซื้อกองมานะครับ ไม่รู้ว่าความสามารถมันจะเยอะหรือเปล่านะครับ นี่เลยกอง ปึ๊บ ตี ตีเลย บุ๋ม ดื้อ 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 ไม่รู้จะได้อะไรนะ ไม่รู้ตีแล้วมันขึ้นอะไรนะ ชู โช อะเช อะฮึบ อะฮือ อะฮือ อะเช เรียบร้อย เฮดช็อตไป มา วันนี้มั่ง อุ้ย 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 เล่นของหนัก อุ้ย ปืนไฟหนักกว่าเราอีก นี่ ระเบิด ไหน ไหน นี่ไง อุ้ย จุ อุ้ย ไม่ทัน หันไม่ทัน อุ้ย นี่ไง อู้ ผ่านหน้าไปอย่างรวดเร็ว อุ้ย ชอ เออ มีลี มีลีมั่ง มีลีดาเมจ อุ้ย อุ้ย เจ็บ อุ้ย มาจากไหนนะ สไนแน่เลย ไม่ก็ใครสักคน ไอ้นั่นไง จะมีใครล่ะ เจ็ตแพ็คไม่ทันละครับ ดาร์คฮัน อุ้ย ข้างบน ข้างบนนะผม ต้องขึ้นไปหลอยข้างบนนะผม ใช้คาถา มีคาถาทั้งทีนี่ สายหลอยนี่ ไปสายย่อกัน นี่ไงสายย่อมาเลย อ้าว ไม่ทันละ ยับ ฮึบ ฟิว โอ้โห ไม่โดน ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า เรียบร้อย โอเค ได้ลูกกระสุนก่อนเพื่อน โอ้โห นั่นไง จุ๊บ ปุ๊บ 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 เฮ้ย ยิงดัก ยิงดัก เอ้ย ไม่ต้องยิงดักหรอก โอ้ เรียบร้อย โยนไปมั่วๆ ไม่โดน เห็นกับตา เดี๋ยวถ้าเกิดผมไม่มีอะไรทำก็จะไล่ทำ quest นะครับ quest แต่ละ quest ก็ไม่น่าเหมือนกัน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตือ Victory โอ้โห เต็มเต็มแล้วออกมา ถ้วยรางวัล วันนี้จะเล่นให้ level up เลยดีไหมเนี่ย เล่นต่อครับ รออะไร จัดไปใหญ่เสีย ต้อง melee ครับผม ก็คือโจมตีไกล อาวุธในการโจมตีใกล้ melee นั่นเอง melee damage สาย snipe ดีกว่า มันหลอยครับผม support เพื่อนๆ โดยการหลอย ต้องหลอยจากข้างบน ไหนว่า ไหนว่า ไม่มีคนเล่นเลยเหรอ เมื่อกี้นี้มันขึ้นจอยกับเกม งง สีแดงไปไหนหมด ซุ่มหัวอยู่ไหนวะ นะครับ หลังจากที่เดินไปเรื่อยๆ นะครับ ก็เจอไอ้คนนี้นะครับ หลอยตูด หลอยตูด ตุ๋ยตูดเหรอจ๊ะ วาง turret วาง turret นี่ต้องหลอย turret ให้มันพังก่อน turret มันเล็งไม่ได้ มันเล็งไม่ได้ เข้าใจไหม เข้าใจไหม โอ้โห เว้ย มันหลอยเก่งกว่าเราอีก ไหน ฟิว ตูม โอ้ย แรงว่ะ อยากได้ปืนแรงๆมั่ง เรานี่แหละตายอยู่คนเดียว ตุ้ม ตุ้ม ดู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  ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย 10 เลเวล 10 เนี่ย ผมว่ายังไงก็ไม่ทันนะผม หลอยให้เพื่อน นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เล่นที่ดูผมนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย